สวัสดีค่ะในคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการปิดบัญชี สี่ ขั้นตอนในสมุดรายวันทั่วไปสำหรับกิจการธุรกิจบริการนะคะ อันนี้จะเป็นโจทย์ตัวอย่างนะคะ ที่อยู่ในนักในเอกสารประกอบการเรียนของนักศึกษานะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ ขั้นแรกของการปิดบัญชีคือปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นที่สองปิดค่าใช้จ่ายเข้ากำไรขาดทุน ขั้นที่สามปิดกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน และขั้นที่สี่จะปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุนนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงโจทย์ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ ขั้นแรกนะคะ เรามาตีสมุดรายวันทั่วไปก่อนนะคะ อันนี้คือแบบฟอร์มสมุดรายวันทั่วไปนะคะ สมุดรายวันทั่วไปหน้าตรงนี้ขอให้เป็นหน้าสาม สาเหตุที่เป็นหน้าสาม เพราะในตัว จี แอล ที่โจทย์ให้มามีหน้าหนึ่งกับหน้าสองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เลยเริ่มเป็นที่หน้าที่สามนะคะ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ การปิดบัญชีข้อนี้ขอปิดที่สิ้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นกันยายนวันที่สามสิบ ข้อนี้คือเดือนกันยายน สิ้นเดือนของกันยายนคือวันที่สามสิบ ขั้นที่หนึ่งปิดบัญชีรายได้ และค่าปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นที่หนึ่งปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน เราจะทำการเดบิตด้วยรายได้ค่าบริการ เครดิตด้วยกำไรขาดทุน อธิบายรายการ ปิดบัญชีรายได้ค่าบริการเข้ากำไรขาดทุน ทีนี้ตัวเลขนักศึกษาก็ไปดูตัว T นะคะ จี แอล ที่เป็นในชื่อของรายได้ค่าบริการ รายได้ค่าบริการเจอแล้วค่ะ มันจะมีรายได้ค่าบริการวันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบแปด จับตัวเลขแต่ละตัวมาบวกกันเลยนะคะ และเอายอดรวมตรงนี้ไปบันทึกบัญชี จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ บันทึกทั้งเดบิตและเครดิตด้วยจำนวนเดียวกัน ต่อไปขั้นที่สอง ขั้นที่สองจะเป็นการปิดบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่อยู่ในกิจการ เข้าบัญชีกำไรขาดทุน เราจะทำการเดบิตด้วยกำไรขาดทุน และตามด้วยค่าใช้จ่ายของโจทย์ข้อนี้ ข้อนี้ค่าใช้จ่ายของโจทย์ข้อนี้ก็จะมีค่าเบี้ยประกัน ค่าเช่า ค่าแรง ค่าโฆษณา นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ โดยแต่คำอธิบายรายการนะคะ ปิดบัญชีค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรขาดทุน จำนวนเงินนั้นนักศึกษาก็ไปดูว่าค่าเบี้ยประกันโจทย์ให้มาเท่าไหร่ เราก็เขียนเท่านั้น ข้อนี้โจทย์ให้มาที่ สามพัน นะคะ เราก็เขียน สามพัน ทางด้านเครดิต สามพัน บาทนะคะ ค่าเช่า โจทย์ให้มาที่ หนึ่งหมื่น ค่าแรงงานโจทย์ให้มาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ค่าโฆษณาโจทย์ให้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อเขียนครบทุกตัวแล้วนักศึกษาจัดการรวมทางด้านเครดิตเพื่อที่จะเอายอดไปใส่ที่กำไรขาดทุนจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ จำให้ขึ้นใจหลักการบันทึกบัญชีคู่นั้นจะสองฝั่งเมื่อรวมกันแล้วจะต้องเท่ากันนะคะ ต่อไปขั้นที่สามจะเป็นการปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุนนะคะ โดยพิจารณาว่าให้นักศึกษาดูกำไรขาดทุนในขั้นที่หนึ่งกับกำไรขาดทุนในขั้นที่สองขั้นไหนมากกว่ากัน ข้อนี้กำไรขาดทุนในขั้นที่หนึ่งมากกว่าขั้นที่สองแสดงว่าเป็นกำไรสุทธิ เมื่อเป็นกำไรสุทธิปุ๊บเราจะทำการเดบิตด้วยกำไรขาดทุนและเครดิตด้วยทุนนายนิก ทุนนายนิกมาจากไหน ทุนนายนิกก็คือชื่อบัญชีทุนของกิจการนะคะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน โดยเอากำไรขาดทุนในขั้นที่หนึ่ง สี่หมื่นสองพัน บาท ลบกำไรขาดทุนในขั้นที่สอง สองหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็บันทึกบัญชี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ ต่อไปขั้นที่สี่จะเป็นการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ข้อนี้จะทำการเดบิตด้วยทุนนายนิก และเครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัว อธิบายรายการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุน ตัวเลขนั้นนักศึกษาก็ไปดูที่บัญชีถอนใช้ส่วนตัวว่าโจทย์ให้มาเท่าไหร่ ถอนใช้ส่วนตัวโจทย์ให้มา สามพัน เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีเราก็จะบันทึกที่ สามพัน บาท โอเคนะคะ ต่อไปเมื่อเราปิดในปิดบัญชีสี่ขั้นตอนในสมุดรายวันทั่วไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาผ่านบัญชีจากสมุดรายวันนะคะ ไปบัญชีแยกประเภททั่วไปทีละรายการ โดยยึดหลักว่า บัญชีที่เราทำการผ่านนั้นบันทึกอยู่ด้านไหน เราก็โพสต์ไปทางด้านนั้น แต่เวลาอ้างชื่อรายการ เราจะอ้างฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เช่น รายการแรกรายได้ค่าบริการนะคะ บันทึกอยู่ทางด้านเดบิต เราก็จะโพสต์ไปทางด้านเดบิต และอ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุนนะคะะเราไปหารายได้ค่าบริการเลย รายได้ค่าบริการบันทึกอยู่เดบิต เพราะนั้นเราก็โพสต์ทางด้านเดบิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามข้อนี้คือกำไรขาดทุน บันทึกอยู่สมุดรายวันหน้า สาม นะคะจำนวนเงิน รายได้ค่าบริการบันทึกไว้เท่าไหร่ เราก็ใส่จำนวนเท่านั้น ข้อนี้บันทึกไว้ สี่หมื่นสองพัน เราก็ใส่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะคะ เสร็จแล้วเราเอาเลขที่บัญชี สี่ศูนย์หนึ่ง นั้นกลับไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไปในช่องเลขที่บัญชีนะคะ ต่อไปกำไรขาดทุน เราก็ไปดูที่ตัวแยกประเภททั่วไป ไม่มีตัวของกำไรขาดทุน เพราะนั้นเราเปิดขึ้นมาใหม่นะคะกำไรขาดทุนหมวด สาม นะคะ เป็น สามศูนย์สาม กำไรขาดทุนในรายการนี้บันทึกอยู่เครดิต เพราะนั้นเวลาโพสต์เราก็โพสต์ไปทางด้านเครดิตนะคะ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อรายการตรงกันข้าม ข้อนี้จะอ้างว่ารายได้ค่าบริการนะคะ รวหน้า สาม นะคะจำนวนเงินกำไรขาดทุนบันทึกไว้ สี่หมื่นสองพัน ตรงนี้เราก็ใส่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะคะ ต่อไปเอาเลขที่บัญชีมาใส่ที่กำไรขาดทุน สามศูนย์สาม นะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นที่สอง กำไรขาดทุนอีกเช่นกัน แต่ตัวขั้นที่สองนี้บันทึกอยู่เดบิต เพราะนั้นเวลาโพสต์เราก็โพสต์ไปทางด้านเดบิต และอ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเจอกรณีนี้ตรงกันข้ามมีกี่ตัวนักศึกษาต้องอ้างทุกตัวนะคะ ด้านกำไรขาดทุนบันทึกอยู่ด้านเดบิต เพราะนั้นเราโพสต์มาด้านเดบิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้าม ข้อนี้ก็จะมีค่าเบี้ยประกัน ค่าเช่า ค่าแรง ค่าโฆษณา นะคะ ค่าเช่า ค่าแรง ค่าโฆษณา บันทึกอยู่สมุดรายวันหน้า สาม สมุดรายวันหน้า สาม รว สาม นะคะ เสร็จแล้วค่าเบี้ยประกันบันทึกไว้เท่าไหร่ เราก็เอาจำนวนเงินนั้นมาใส่ได้เลยนะคะ ค่าเบี้ยประกัน สามพัน ค่าเช่า หนึ่งหมื่น ค่าแรงงาน หมื่นสองพัน แล้วก็ค่าโฆษณา ค่าโฆษณาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ จากนั้นเอาเลขที่บัญชีไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป ต่อไปค่าเบี้ยประกัน ค่าเบี้ยประกันนะคะ ไปโพสที่ จี แอล ของค่าเบี้ยประกัน ค่าเบี้ยประกันนั้นในสมุดรายวันบันทึกอยู่เครดิต เพราะฉะนั้นเวลาโพสเราก็จะโพสมาทางด้านเครดิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ นะคะ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุน รว สาม จำนวนเงินค่าเบี้ยประกันบันทึกไว้เท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้น ข้อนี้คือ สามพัน บาท เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชี ห้าศูนย์หนึ่ง ไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป ต่อไปบัญชีค่าเช่า บันทึกอยู่เครดิต เราก็โพสต์ไปทางด้านเครดิต ไปหาแยกประเภททั่วไปที่เป็นของค่าเช่านะคะ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง ทางด้านเครดิต กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุน รว สาม นะคะ บันทึกค่าเช่าบันทึกในสมุดรายวันไว้เท่าไหร่ อันนี้ก็บันทึกเท่านั้นคือ หนึ่งหมื่น บาท เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชี ห้าศูนย์สอง ไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป ต่อไปบัญชีค่าแรงค่ะ ค่าแรงบันทึกอยู่เครดิต เวลาโพสต์ จี แอล เราก็โพสต์ไปทางด้านเครดิต ค่าแรงเรามีอยู่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุน รว สาม ค่าแรงบันทึกไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตรงนี้ก็ใส่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชี ห้าศูนย์สาม ไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป ต่อไปรายการที่รายการถัดไปค่าโฆษณาบันทึกอยู่เครดิต เพราะนั้นเวลาโพสต์เราก็โพสต์ไปทางด้านเครดิตนะคะ ค่าโฆษณาเรามีอยู่แล้ว สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุน บันทึกอยู่สมุดรายวันหน้า สาม ในค่าโฆษณาบันทึกในรายวันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้ก็ใส่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชีไปใส่ที่ สมุดรายวันทั่วไป ห้าศูนย์สี่ ต่อไปรายการขั้นที่สามนะคะ รายการที่สาม กำไรขาดทุนบันทึกอยู่ทางด้านเดบิต เวลาโพสต์เราก็จะโพสต์ไปทางด้านเดบิต อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้าม ข้อนี้เราจะอ้างชื่อบัญชีทุนนายนิกนะคะ เพราะนั้นเราก็ไป สามสิบ กันยายนไม่จำเป็นต้องเขียนแล้ว เพราะเราเขียนแค่รอบเดียวนะคะ ทุนนายนิก รวสาม นะคะ ในสมุดรายวันบันทึกอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตรงนี้ก็ต้องบันทึกที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ของกำไรขาดทุนนะคะ จากนั้นเอาเลขที่บัญชีไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป สามศูนย์สาม ทุนนายนิก นะคะ บันทึกอยู่เครดิต เพราะนั้นเวลาโพสต์ จี แอล เราก็โพสต์ไปทางด้านเครดิต อ้างชื่อบัญชีกำไรขาดทุน เพราะนั้นเราไปหา จี แอล ของทุนนายนิกค่ะ อ่าเจอแล้วค่ะ กันยายนวันที่ สามสิบ นะคะ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือกำไรขาดทุน รวสาม นะคะ บันทึกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ใส่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลย นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเอาเลขที่บัญชี สามศูนย์หนึ่ง ไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไปในชื่อของทุนนาย นิก ต่อไปรายการที่สี่นะคะ จะทุนนายนิกเหมือนกัน แต่บันทึกอยู่ทางด้านเดบิต เพราะนั้นเวลาโพสต์เราจะโพสต์ไปทางด้านเดบิต อ้างชื่อบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะไปหาทุนนายนิกค่ะ ทุนนายนิก ด้านเดบิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือถอนใช้ส่วนตัว รวสาม นะคะ เสร็จแล้ว ทุนนายนิกบันทึกอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้น ข้อนี้บันทึกอยู่ที่ สามพัน เราก็ใส่ที่ สามพัน เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชีไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไป นะคะ ต่อไปบัญชีถอนใช้ส่วนตัวบันทึกอยู่เครดิต เพราะฉะนั้นเวลาโพสต์ จี แอล เราจะโพสต์ไปทางด้านเครดิต อ้างชื่อบัญชีทุนนายนิก ยอดที่ใช้บันทึกนั้นเราจะใช้ สามพัน นะคะ ถอนใช้ส่วนตัวด้านเครดิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ อ้างชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือทุนนายนิก อยู่ที่สมุดรายวันหน้าที่ สาม จำนวนเงินบันทึกถอนใช้ส่วนตัวไว้ สามพัน ตรงนี้ก็ใส่ สามพัน เสร็จแล้วเอาเลขที่บัญชี สามศูนย์สอง ไปใส่ที่สมุดรายวันทั่วไปในชื่อของถอนใช้ส่วนตัว เมื่อเราผ่านรายการแยกประเภททั่วไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราจะมาทำการรวมนะคะ รวมยอดของแยกประเภททั่วไปทีละรายการนะคะ เราจะเริ่มที่เงินสดก่อนนะคะ เงินสดนั้นนะคะ เรารวมทางด้านเดบิต จับ สี่หมื่น จับเฉพาะตัวเลขนะคะ บวกกัน สี่หมื่น บวก หมื่นสอง บวก หกพัน บวก สองหมื่น เขียนด้วยดินสอไว้ที่ เจ็ดหมื่นแปด ทางด้านเครดิต หนึ่งหมื่น บวก สามพัน บวก หกพัน บวก สองพัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย บวก สามพัน บวก หกพัน บวก สองพัน จะได้ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย เขียนไว้ด้วยดินสอ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าสองด้านไม่เท่ากัน ให้จับเอาเดบิตกับเครดิตมาลบกัน ผลต่างนั้นเราจะใส่ข้างที่น้อยกว่า ข้อนี้ผลต่างอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ เมื่อลบกันแล้วผลต่างอยู่ทางด้านเครดิตที่ สี่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ผลต่างนี้เราจะเรียกว่ายอดยกไปนะคะ เขียนว่ายอดยกไปในช่องรายการแล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชี การทำยอดยกไปนั้นเราจะทำทุกสิ้นเดือน ข้อนี้มี สามสิบ แล้ว สามสิบ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะ เสร็จแล้วให้นักศึกษารวมยอดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรวมยอดลงมาแล้วสองด้านจะต้องเท่ากัน คือ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เมื่อมียอดยกไปนักศึกษาจะต้องทำยอดยกมาของเดือนถัดไป ข้อนี้เดือนกันยาเดือนถัดไปก็เป็นตุลาคมวันที่หนึ่ง มียกไปต่อไปก็ต้องเขียนคำว่ายกมา ยกไปอยู่เครดิต ยกมาจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต ในช่องหน้าบัญชีใส่เครื่องหมายถูก และเอาจำนวนเงินของยอดยกไปมาใส่คือ สี่หมื่น สี่พันห้าร้อย นะคะ ต่อไปวัสดุสิ้นเปลือง ด้านเดบิต มี หมื่นสองพัน ด้านเครดิตมีศูนย์ แสดงว่ายอดยกไปจะต้องอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ เพราะผลต่างอยู่ทางด้านเครดิต สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่ สามสิบ ยอดยกไป นะคะ ใส่เครื่องหมายถูกที่ช่อง หน้าบัญชี แล้วก็ใส่ผลต่างที่เกิดขึ้นคือ หมื่นสองพัน เสร็จแล้วรวมลงมาอีกหนึ่งครั้งสองด้านจะต้องเท่ากัน นะคะ เมื่อมียอดยกไปก็อย่าลืมทำยอดยกมาของเดือนถัดไป กันยายนแล้วตุลาคมวันที่หนึ่ง เขียนในช่องรายการว่ายอดยกมา เขียนเครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชี ยกไป หมื่นสองพัน ยกมาก็ หมื่นสองพัน นะคะ ต่อไป เครื่องมือ เครื่องมือเดบิตมีแสนสอง เครดิตมีศูนย์ แสดงว่าผลต่างอยู่ทางด้านเครดิตแสนสองหมื่นบาท ผลต่างนี้เราจะเรียกว่ายอดยกไปนะคะ กันยายนวันที่สามสิบ อย่าลืมใส่เครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชี เสร็จแล้วรวมยอดลงมาอีกหนึ่งครั้งสองด้านจะต้องเท่ากัน นะคะ เมื่อมียอดยกไปอย่าลืมทำยอดยกมาของงวด ถัดไปนะคะ ตุลาคมวันที่หนึ่ง ยอดยกมา อย่าลืมใส่เครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชี ยกไปเท่าไหร่ยกมาเท่านั้นข้อนี้คือ แสนสองหมื่น ต่อไปเครื่องเครื่องเอ่อรถยนต์ค่ะ รถยนต์ด้านเดบิตมี ห้าแสนสี่หมื่น เครดิตเป็นศูนย์ แสดงว่าผลต่างอยู่ทางด้านเครดิตในชื่อของยอดยกไป สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กันยายนวันที่สามสิบ ช่องรายการเขียนยอดยกไป ช่องหน้าบัญชีเขียนเครื่องหมายถูกนะคะจำนวนเงินที่ใส่คือ ห้าแสนสี่หมื่น จากนั้นรวมยอดลงมาสองด้านจะต้องเท่ากัน เมื่อมียอดยกไปอย่าลืมทำยอดยกมา ยกไปอยู่เครดิตยกมาจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต นะคะ ใส่เครื่องหมายถูก ยกไปเท่าไหร่ยกมาเท่านั้น ห้าแสนสี่หมื่น ต่อไป ลูกหนี้ในมาร์ค ลูกหนี้ในมาร์คเดบิตมี สี่พัน นะคะ ทางด้านเครดิตมีศูนย์ แสดงว่าผลต่างอยู่ทางด้านเครดิต สี่พัน บาท ใช้ชื่อว่ายอดยกไป หน้าบัญชีใส่เครื่องหมายถูกนะคะ วันที่ที่เขียนคือกันยายนวันที่ สามสิบ เสร็จแล้วรวมยอดลงมา สี่พัน สองด้านจะต้องเท่ากัน เมื่อยกไปอยู่เครดิต ยกมาจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต ตุลาคมวันที่หนึ่งยอดยกมาใส่เครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชีนะคะ เสร็จแล้วจำนวนเงินยกไปเท่าไหร่ยกมาเท่านั้น ข้อนี้คือ สี่พัน บาท ต่อไป เจ้าหนี้ชอการช่างเดบิตมี สองพัน เครดิตมี หนึ่งหมื่น จับมาลบกันคำตอบอยู่ด้านเดบิต แปดพัน บาท ข้อนี้ แปดพัน เราจะเขียนว่ายอดยกไปนะคะ หน้าบัญชีใส่เครื่องหมายถูกนะคะ กันยายนวันที่ สามสิบ เหมือนกัน สามสิบ เราเขียนแล้วจำเป็นเลยไม่จำเป็นต้องเขียนซ้ำ เสร็จแล้วรวมยอดลงมาอีกหนึ่งครั้ง สองด้านจะต้องได้ หนึ่งหมื่น เมื่อมียอดยกไปก็อย่าลืมทำยอดยกมา ข้อนี้ยอดยกไปอยู่เดบิต ยกมาจะต้องอยู่ทางด้านเครดิต ตุลาคมวันที่หนึ่งช่องรายการเขียนยอดยกมา หน้าบัญชีใส่เครื่องหมายถูก ยกไป แปดพัน ยกมาก็ แปดพัน นะคะ ต่อไปทุนนายนิก ทุนนายนิกด้านเดบิตได้ สามพัน ด้านเดบิตได้ สามพัน ด้านเครดิตจับ สี่หมื่น บวก แสนสองหมื่น บวก ห้าแสนสี่หมื่น บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน จะได้ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เสร็จแล้วจับสองด้านมาลบกัน คำตอบใส่ข้างที่น้อยกว่าคือด้านเครดิต เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เขียนว่ายอดยกไปนะคะ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายถูกที่ช่องหน้าบัญชี วันที่ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน เขียนไว้แล้วไม่จำเป็นต้องเขียนอีกนะคะ เสร็จแล้วให้นักศึกษารวมยอดลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ด้านเดบิต สามพัน บวก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จะได้ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ด้านเครดิตก็รวมแล้วจะได้ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ เมื่อมียอดยกไปนะคะ เราก็อย่าลืมทำยอดยกมา ข้อนี้ยกไปอยู่เดบิต ยกมาจะต้องอยู่ทางด้านเครดิต ตุลาคมวันที่หนึ่งยอดยกมา ใส่เครื่องหมายถูกที่หน้าบัญชี ตัวเลขยกไปเท่าไหร่ยกมาเท่านั้น ข้อนี้คือ เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต่อไปบัญชีถอนใช้ส่วนตัวรวมลงมาสองด้านเป็นศูนย์นะคะ ลบกันแล้วเป็นศูนย์แสดงว่าข้อนี้รวมยอดอย่างเดียว ก็คืออยู่ที่ สามพัน รายได้ค่าบริการเดบิตรวมได้ สี่หมื่นสองพัน เครดิตรวมได้ สี่หมื่นสองพัน แสดงว่าไม่มีผลต่างนักศึกษาก็รวมยอดอย่างเดียวคือ สี่หมื่นสองพัน บาท ต่อไปค่าเบี้ยประกันเดบิตมี สามพัน เครดิตมี สามพัน ไม่มีผลต่าง นักศึกษาก็รวมยอดอย่างเดียวอีกเช่นกันคือ สามพัน นะคะ ต่อไปค่าเช่านะคะ เดบิตมี หนึ่งหมื่น เครดิตมี หนึ่งหมื่น ไม่มีผลต่างก็รวมยอดตามปกตินะคะ ค่าแรงเดบิตมี หนึ่งหมื่นสองพัน เครดิตมี หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่มีผลต่างก็รวมยอดลงมาตามปกติ ค่าโฆษณาเดบิตมี หนึ่งหมื่นห้าพัน เครดิตมี หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมยอดค่ะ เพราะว่าไม่มีผลต่าง กำไรขาดทุนเดบิต สี่หมื่นสองพัน เครดิต สี่หมื่นสองพัน ไม่มีผลต่าง รวมยอดธรรมดานะคะ สรุปง่ายๆ คือหมวดที่จะต้องทำยอดยกไปยอดยกมา คือหมวด หนึ่ง สอง แล้วก็บัญชีทุน ส่วนที่ไม่ต้องทำยอดยกไปยกมาคือถอนใช้ส่วนตัว รายได้ ค่าใช้จ่ายทุกตัว แค่รวมยอดอย่างเดียวนะคะ เมื่อหนูเมื่อนักศึกษาทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราจะมาทำงบทดลองหลังปิดบัญชี บรรทัดแรกชื่อกิจการ ข้อนี้ไม่ให้ชื่อร้านมาครูขอสมมุติเป็นร้านนิกบริการนะคะ บรรทัดที่สองงบทดลองหลังปิดบัญชี ลงวันที่ณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง สามสิบ กันยายนตรงนี้คือวันสิ้นงวดบัญชี คือวันที่เราทำการปิดบัญชี ในช่องของชื่อบัญชี เราจะเอาเฉพาะรายการที่มียอดยกมาเท่านั้นนะคะ โดยการเขียนนั้นเราจะเขียนเรียงตามเลขที่บัญชี ข้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยเงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วัสดุสิ้นเปลือง หนึ่งศูนย์สอง เครื่องมือ หนึ่งศูนย์สาม รถยนต์ หนึ่งศูนย์สี่ ลูกหนี้นายมาร์ค หนึ่งศูนย์ห้า ทุนร้านชอ เจ้าหนี้ร้านชอการช่าง สองศูนย์หนึ่ง และทุนนายนิก สามศูนย์หนึ่ง โดยจำนวนเงินนั้นยกมาเท่าไหร่นักศึกษาก็เอามาเขียนได้เลย ยกมาอยู่เดบิตเขียนด้านเดบิต ยกมาอยู่เครดิตเขียนด้านเครดิตนะคะ เงินสดยกมาอยู่ด้านเดบิตที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย วัสดุสิ้นเปลืองยกมาอยู่ด้านเดบิตที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องมือยอดยกมาอยู่ด้านเดบิต หนึ่งแสนสองหมื่น รถยนต์ยอดยกมาอยู่ด้านเดบิต ห้าแสนสี่หมื่น ลูกหนี้นายมาร์คยอดยกมาอยู่ด้านเดบิต สี่พัน เจ้าหนี้ร้านชอการช่างยอดยกมาอยู่ด้านเครดิต แปดพัน นะคะ ทุนนายนิกยอดยกมาอยู่ด้านเครดิต เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จากนั้นนักศึกษารวมเดบิตและเครดิตสองด้านจะต้องเท่ากันนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย อันนี้คือการปิดบัญชี สี่ ขั้นตอนสำหรับกิจการธุรกิจบริการนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลองทำแบบฝึกหัดทบทวนดูนะคะ